สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป พวกเชียดหยังมานี่ โอ้ยพวกตักดินที่ผมก็จะว่าไปใส่ เอาเสียมเลยวะ คนมันชอบอ่ะทุกคน คนมันชอบ คนมันชอบคุณจะทำอะไร ที่บนจะปลูกต้นไม้นี่แล้วพี่น้องเอาอุตสาวมาน้ำได้นี่ แม่เพื่อนเฮ็ดจังใดให้น้อนี่เนาะ อุตส่าห์เอามาด้วยนะเนี่ยอันนี้เป็นต้นเข้าพรรษาเป็นต้นพรรษาพะนะ ซื้อจาก บ้านเพิ่มสีชมพูนะคะ ซื้อมาสองกระถาง กระถางละ50 บาทวันนี้ญี่ปุ่นก็เลย ให้เพื่อนเพาะไว้ นะให้เพื่อนเพาะไว้ เจ้าของก็เลย เอาแยกเอานอนี่หน่อยมันมานี่ แยกเอานอนี่หน่อยมันมา กระถางหนึ่ง ดอกเขาจะเป็นสีบานเย็นนะคะทุกคนนี่ดอกสีบานเย็น พันธุ์อันนี้มันจะมีอยู่3สีมันจะมีสีเหลือง สีขาวสีบานเย็นนะคะสีชมพูแหละแต่ว่ามันออกมามันจะเป็นสี บานเย็น แก่ๆแล้วนะมันจะเป็นสีบานเย็น ทุกคนญี่ปุ่นจะ อันนี้เป็นอีหยังดอกเขาเอิ้นว่าจังใดดอก เอิ้นว่าอีหยังดอกอันนี้ก็สีสวยนะก็เลยเอามาเพราะว่าบ้านญี่ปุ่นบ้านมีก็เลยเอามา มันจะสองกระถางได้บ่ แยกเป็นสองกระถาง สักถางไงนี่เปลืองไงแล้วพี่เปลืองดินใช่ไหม ของมันมักเนาะ คนมักปลูกต้นไม้ก็ยังสี่แหละทุกคน ว่ากัน ความชอบโดยส่วนตัว ความมักโดยส่วนตัว ฮะกระถางที่มัน โอ้ยผักนางอ่างหญ้าก็ได้เนาะ ไม่ได้กินดอกนี่ พากันปลูกกันสลัดแล้วก็บ่ใส่ฝุ่นใส่หยังบ่หัวซากันเลย เบิดแล้วล่ะทุกคน ไม่ได้กินมันดอก แย่เบิดแล้ว บ่พากันเด็ดกินมานี่ บ่พากันเด็ดกิน ตำเถอะล่ะให้ก่อน ความชอบโดยบุคคล ความชอบโดยส่วนตัว โอ๊ยตายแล้ว ทับอันนี้ยายบลหักพี่น้องพุ่งไป โอ้ยตายตายหักเลยปะ อุตส่าห์ห่อมาอย่างดี สิมาหักมามุนมามุนอยู่นี่ติฮะ คนมันมักเฮ็ดจังใดได้ ไว้นี่เด้เพาะไว้นี่ก่อน มี ป้าคนหนึ่งคนมา ป้าชอบปลูกต้นไม้คนเห็นชวนชมยายบลดอกสีเหลืองกับสีชมพูแล้วอยากได้ แล้วยายบลว่าคันอยากได้เดี๋ยว ยายบลจะสั่งมาให้ยายบลว่า ป้ายายบลทาปากแดงจึงครึงอยู่ยังไม่เห็นปากเลยซีดคักเนาะ ยายบลทาปากแดงนี่แม่มันมีสีปากเลย โอ้โทรศัพท์อีหยังบุ
เอา พี่เพียงนะไป
บ่เห็นหอดสีปาก อันนี้กับพันธุ์เดียวกันนี่เลย
ชมพูอ่อนกับสีเขียว
พันธุ์เดียวกัน หลังแทงนอ
นุ่นขนมสีชมพูอยู่นู่นเราไปกิน
โอ้ยดินถงมันแตกมา
ไปกินเถียงนะ
นี่มัน
ไปเชียว
ดินถงมันแตกแล้วบัดนี้มันน้ำเข้า
มู่เลยกินน้ำแข็งใส่แม่ได้ลืมกินน้ำแข็งใส่แม่
เพื่อนแต่งให้ เพื่อนแต่งให้ยายบลมา คนมักต้นไม้คือกัน ต้องหดน้ำมันดอก โอ้ยเป็นน้ำอยู่บ้าน สิบ่เน่าสิบ่ละทุกคน อันนี้เป็นนกน้อยนำโชคพะนั่น ล้างไหนก่อน ติดให้บ่เนาะนี่นะ ดูนะจะติดไม่ติดไม่รู้นะ มันอันนั้นพูดเลยให้จังใดเลยฮะ ใส่นี่ เปียกข้าวโพด เป็นความชอบ สำหรับแต่ละคนเนาะทุกคนบางคนก็ว่าโอ้ยภาษามาต้นไม้ ยังมากมายค่ะก็ บ่แม่นเด้ เฮามันมักบ่คือกัน ปลูกไว้แล้วก็บ่พากันกินแหม ก็ลงสลัดก็ได้บ่เด็ดไปกินมันก็บ่แตกมันก็บ่ นั่นแหละมันไม่ใช่เก่ามันเนี่ย โอ้ย หนูหน่อย หลายตัวบ่ได้ใส่ เอานั่นมาใส่หมด โอ้ย แก้วมังกรหวานๆอำเภอภูเรือ ยายบนก็จะ นั่นมืดเข้ามืดเข้าหน้าจอ มันปรับของมันเองนี่บุ๋มมั้ง เดี๋ยวหายังก็บ่เห็น พอมาแต่งตั้งกลางแจ้งมันสิมืดเข้ามืดเข้า มันขนาดกูทาปากเลยเด้ ทาปากเลยเองไม่เห็นสีปากเลย ตำปื้อปื้ออยู่ เป็นตานายโทรศัพท์ก็ได้จังไปมันเสียงเขามาประกาศขายแก้วมังกร กินข้าวกับหยังเนาะเนาะแล้วก็สิไปตลาดบัดนี้บ๊ายบายนี่
เอา แต่
บ่ได้บอกบางเนงตัดอัน
เคียนหน่อไม้ไว้แล้วแม่ก็ไปเอ็ดซุปเอา
บอกบางเนงเอาซาเล้งออกมาแล้วก็ตัดไอ้มันไปใส่ละ
นั่นดิ ก็มันมาหนูบอกแม่บอกมันมาแม่บ่ทันให้ไปเที่ยงเที่ยงพุ่นล่ะก็เลยว่าจั่งซี้
เดี๋ยวเอาตัดไอ้ต้นข้าวโพดออก
ข้าวโพดเออกันนั่นล่ะ
ใส่รถไว้ได้สิเอาไปให้พ่อไปลงไว้สวนให้เราให้งัว เดี๋ยวทุกคน โอ้ยบนบ่เห็นหงดอก พ่อใหญ่ก็ตื่นแล้ว ตื่นแล้วทักมาบอกแล้วกำลังขับรถออกไป กำลังขับรถออกไปเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ยูเค พ่อใหญ่โลนเนี่ยผัดเข้ามาสิมันคือแจ้งบัดนี้เอาหั่น เห็นบ่ นี่ญี่ปุ่นถือยางยกยกเข้ามาผัดแจ้งแต่ว่าหน้าขาวแต่ว่าตัวดำ โอ้พี่น้อง อารมณ์เสียโทรศัพท์ ปิดตาหนายเนาะ สีมือ สีมือกับสีหน้าดู ตรงใด ตรงใดแสงบ่ถึงกับ ดำปื้อๆ ยายทำไมคิ้วยายอ่ะ มันหนาเกิน คิ้วมันหนาเกินไม่เป็นธรรมชาติไม่สวย บัดนี้ก็อิหยังก่อน เหมือน โอ้ยตอนนี้คือยายจันลาเลยสนะจันลาใดจันลาที่เราอันเฮ็ดคลิปเลี้ยวนั่นบ่เหรอที่เราร้องเพลงม่วนๆแล้วเราอันเฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้น่ะบ่คลิปเลี้ยวน่ะบ่ยายบนปรากฏเห็นแล้วอยู่ยายจันลาน่ะอยู่ในคลิปเลี้ยวน่ะ มันบ่ลอกคิ้วอยู่บนน่ะมันบ่ลอก บัดนี้ มุมกล้องเด้อบัดนี้มุมกล้องห่างเทื่อนี่ คิ้วข้างนี้มันสิสูง มุมกล้องข้างนี้คือเป็นข้างซ้ายเด้ทุกคนข้างนี้คือข้างซ้ายเด้แต่ว่าเฮาเบิ่งนี่มันเป็นข้างขวาเวลาเบิ่งในจอน่ะ ข้างนี้คือข้างขวา เบิ่งตรงๆสิคือ นี่ซ้ายนี่ขวาบัดนี้ข้างขวานี่มันต่ำข้างใต้ซ้ายนี่มันสูง บัดนี้หลายคนเขาไปเฮ็ดมา เขาลอกนะคะ ทุกคนแต่ยายบลบ่ลอก ยายบลบ่ลอกบัดนี้มันก็สีมันก็แค่มันจางๆออก คิ้วเนี่ยคิ้วน่ะเขาต่อหางคิ้วให้นิดนึงเขาหักฉากลงไง หักฉากลง เขาต่อหางคิ้วลงให้น้อยนึงแล้วก็เติมหัวมันน้อยนึงแล้วก็ สักค่อมอันเก่าเพราะอันเก่ามันบ่มีวาดมีทรงเลยมันบ่มันไปจังซี่เลยอันเก่า บัดนี้ถามว่ามันใหญ่กว่าเก่าบ่มันใหญ่กว่าเก่านะคะทุกคนมันใหญ่กว่าเก่า ใหญ่กว่าเก่า แต่เขาก็บอกว่า ถ้ามันลอกมันจางเดี๋ยวมันก็เล็กลงบังเอิญว่าของอีบนมันไม่ลอกบัดนี้ทุกคนมันบ่ลอก มันบ่ลอกแต่ว่าสีมันก็เริ่มจางลงละจางลงแต่ว่า มันใหญ่กว่าเก่ายาวกว่าเก่านะคะ ใหญ่กว่าเก่ายาวกว่าเก่าบางคนก็ว่าสวยบางคนก็ว่าบ่สวยมันแล้วแต่คนชอบเนาะ มันก็แล้วแต่คนชอบคือว่าล่ะอีตอนเขาวาดโค้งคิ้วให้นะมันสวยนะสวยเล็กๆอ่ะมันไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่พอเอาหมึกลงไปแล้ว พอเอาหมึกลงไปแล้วมันใหญ่มันใหญ่บัดนี้ทุกคนเนี่ยบนก็บ่รู้ว่าสิว่าจังไดแต่ ก็พอใจในสิ่งที่เราทำนั่นแหละ อย่าให้ไปแก้ดูเลยเถอะยิ่งแก้ยิ่งเลอะยิ่งแก้ยิ่งไปกันใหญ่นะแหงเสริมแหงตั้งแต่ไปใหญ่เลยล่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังว่ามันเปลี่ยนไปเยอะแล้วมันไม่เหมือนธรรมชาติเชื่อว่าไปเฮ็ดอีกก็สิแหงแต่บ่เป็นธรรมชาติบางคนก็ว่าคิ้วยายบนน่ะหนาเกินไม่ธรรมชาติแก่ดูแก่ไปเลยตอนนี้ดูแก่ไปเลยว่าซั่น ไม่สวยมันเมื่อก่อนไม่สวยเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็บางคนก็ว่าคิ้วเดิมสวยกว่า คิ้วใหม่ไม่สวย ก็แล้วแต่สิว่าไปเนาะทุกคนมันก็คนเราอ่ะมันย่อมมีทั้งติทั้งชมจะให้ชมเบิดก็เป็นไปบ่ได้ให้ตีเบิดก็เป็นบ่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็อยู่ที่ความพอใจของยายบลเราก็ต้องยอมรับว่าที่เราทำมาเราพอใจในตรงนั้นถ้าเขาบ่พอใจกับพยายามไปทำแก้ไหมยิ่งแก้ยิ่งเหลือค่ะทุกคนถามไม่พอใจไหมมันก็พอใจในระดับหนึ่งอยู่นั่นแหละแต่ว่าจะให้มันเต็มร้อยมันก็มีทิฏฐิคือเก่ายายบลก็ยังว่ามีทิฏฐิอยู่อันเนี้ยหัวคิ้วนี่เห็นไหมหัวคิ้วข้างนี้มันจะแหลมนี่ข้างนี้มันจะแหลมนี่ข้างมันต่ำๆนี่ยิ่งต่ำยิ่งมาทำแหลมลงตรงนี้มันก็เลยยิ่งเฮ็ดให้ต่ำลงมาเยอะใช่ไหมข้างนี้มันสูงอยู่แล้วหัวคิ้วผัดทื่อแบบนี้หัวคิ้วใหญ่ อันนี้หัวคิ้วแหลม แล้วถักละสักลายเส้นนี่ทุกคนไอ้ที่เป็นเส้นๆนี่ไม่ใช่ขนคิ้วนะมันเป็นเส้นมือเขานะ นั่นแหละแล้วเขาบอกว่าถ้ามันจางมานะมันจะเป็นสี น้ำตาลช็อกโกแลตว่าซั่นสีหมึกนะมันเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตสีเก่าของโยนมันเป็นสีดำออกกลมๆหน่อยนึงออกสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนึงอะนะทุกคนเขาก็เลยเอาสีแบบให้มันกลมกลืนกันคันสีเอาสีอื่นมาตัดจังสีมันก็สิเป็นมันก็สิประหลาดนะมันก็สิแบบประหลาดนะ ก็เลยเอาสีแบบมันกลมกลืนกันแน่จังหน่อย สรุปแล้วทางนี้ทางนั้นมันก็ย่อมมีที่ติอยู่ดีนะคะคิ้วคือ คิ้วหนาไม่เหมือนธรรมชาติ แก่ดูแก่ไป บางคนก็ว่าโอ๊ยตอนนี้คือยายจันล่าเลยว่าอยู่บนคือยายจันล่าแล้วก็ อันหยังอ่ะ อันยายแม่นผู้ใดสักคิ้วให้เจ้าข่อยคือศูนย์แท้ ศูนย์แทนยายบลว่าผู้ใดสักคิ้วให้ยายบลคือเป็นตาซังแบบว่าประมาณว่าเฮ็ดบ่สวยนั่นล่ะแต่เราบ่เว้าหลายแล้วว่าผู้ใดสักคิ้วให้เจ้ายายข่อยคือศูนย์แท้ว่าซั่นว่าข่อยศูนย์พะนะเฮ็ดศูนย์ <laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่เป็นหยังคือยายบลรับได้นะคะยายบลรับได้บัดนี้ตานี่นะ ตานี่ที่เขาไปพาไปตัดหนังตาน่ะ ยายทำไมหนังตายายอ่ะมันเริ่มเข้าสู่เหมือนเดิมอีกแล้วนะ มันเหมือนเดิมอีกแล้วนะ บางคนก็ทำมาอยู่ได้2 ถึง 5 ปีแต่ของยายยังไม่ถึงปีเลยตกอีกแล้วมันปิดลง มันลงมาปิดอีกแล้วอาจารย์ก็แมนนะคะถ้าสังเกตดีๆนะข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้จะไม่ตกเยอะแต่ข้างนี้ตกข้างนี้ตกเพราะว่ามันต่ำเลยมีทางเดียวเราก็ต้องไปร้อยไหมดึงคิ้วขึ้นให้มันสูงสูงสิข้างนี้ต้องดึงเยอะหน่อยเพราะข้างนี้มันสูงอยู่แล้วใช่ไหมแต่โอ้พี่น้องเฮ็ดหลายแหงเฮ็ดแหงตั้งแต่เพี้ยนไปแหงเฮ็ดแหงตะเลอะเถอะเอาเป็นว่าปล่อยตามธรรมชาติลูกมันบ่มีผู้ใดฝืนธรรมชาติได้ดอกแล้วก็มันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เข้าโค้งเดิมแล้วเพียงแต่เฮามาแก้ใช่ไหมถ้าแก้ให้มัน perfect เลยมันเป็นไปบ่ได้นะคะมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็มีที่ติอยู่ดีก็เป็นอันว่าเราต้องยอมรับนะคะว่า สิ่งที่เราทำมาเราพอใจในตรงนี้เราพอใจในตรงนี้แค่นั้นจบนะคะนั่นแหละตามนั้นหากินข้าวก่อน bye bye มาจะได้ออกตลาด <laughs> จังหน่อยพ่อใหญ่เราก็ไปถึงที่ทำงานแล้วก็โทรมาบัดนี้ นั่นแหละอันเลี้ยงฝรั่งเดี๋ยวเขาจังเขาเว้ากันเพราะว่ามันมีแนวให้เว้าหลายอยู่2-3มื้อกลับมาบ้านนี่ มันก็ มีเวลาแม่นบ่ได้ไปตลอดได้แชทได้ทำความรู้จักกับอันนั้นอันนี้ประเทศคนประเทศนั้นประเทศนี้เอาความที่มันเว้ามาเว้าสู่ฟังเป็นประสบการณ์ตอแหลขายฝันนู่นนี่นั่นมันมีหมดเลยนะคะทุกคน อ่ะตามนั้น